ยืนท้ายบนนี้ก็ได้นะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะ เต็นท์รุ่นสีฟ้าโครงในตัวตัวนี้นะคะ ที่กางอยู่กับพื้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นโครงแบบในตัวนะคะ อันนี้เราจะมารีวิวให้ดูนะคะ วิธีการกางของรุ่นนี้นะคะ อันนี้ใหญ่มาก ใหญ่สุดๆเลยค่ะลูกค้าต้องหาผู้ช่วย เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเราจะกางยังไงนะคะ
มันยังได้ไหม
ก่อนอื่นก็ยกมันขึ้นมาอย่างนี้นะคะลูกค้า ตรงนี้มันจะมีช่องใส่แอร์นะคะ นี่ช่องใส่แอร์จะอยู่ตรงนี้ ลูกค้าวางในแนวตั้งอย่างนี้ วางแนวตั้งนะคะ แล้วก็กางมันออกมา กางมันออกมาแบบนี้นะคะ พอเห็นไหม พอกางได้อย่างนี้ปุ๊บลูกค้าก็มุดเข้าไป ไปจับโครงมันตรงนี้นะคะ ดึงออกมาค่ะ ดึงออกมา แล้วก็ทีนี้ก็เขย่ามันนิดนึง เพื่อให้โครงมันสปริงตัวนะคะ นี่ แล้วก็ตั้งลำมันนิดนึงนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องประตูทางเข้านะคะลูกค้า ถ้าเกิดมันโค้งๆงอๆนี่แปลว่า โครงยังไม่ได้รูปค่ะ ต้องพยายามทำให้มันได้รูป มันเป็นโครงเหล็กนะคะ โครงเหล็กแบบสปริงในตัวนะคะ นะคะพยายามจับนะคะ ที่จะให้โครงมันดันได้ ก็จะอยู่ในแบบลักษณะอย่างนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้านะคะ พลิกรูด เต็นท์รุ่นนี้สามารถใช้ได้2แบบนะคะลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูแบบแรกก่อน แบบแรกคือใช้กับแอร์เคลื่อนที่ ใช้กับแอร์เคลื่อนที่แนะนำเป็นตัว 9,000 BTU นะคะ ถ้าอย่างเงี้ยแปลว่าโครงมันยังไม่สปริงอีก เดี๋ยวมันกลางไปกลางมามันก็เด้งได้นะคะ ซิปจะมี2หัวนะคะด้านในด้านนอก รูดมาอย่างนี้ค่ะ ม้วน ม้วนเก็บตรงนี้ได้ รุ่นนี้ใส่เตียงได้นะคะ ลูกค้าเตียงก็ไปนอนได้ ถ้าไม่มีเตียงก็ใช้ได้เหมือนกัน ช่องใส่แอร์นะคะ ช่องใส่แอร์ นี่คือช่องใส่แอร์นะคะมันจะอยู่ด้านนอกอย่างนี้ มันจะไม่มายุ่งกับพื้นที่ในเต็นท์นะคะเราก็ใส่แอร์ตรงช่องนั้นนะคะพื้นก็จะเป็นผ้าชนิดเดียวกันผ้าจะเป็นแบบ2ชั้นนะคะเคลือบกันน้ำได้นะคะ แล้วก็ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ มีผ้ามุ้งให้ด้วยนะคะมุ้งสำหรับรองพื้น รูดซิปได้นะคะเวลาใช้งานเราก็ มองเห็นไหม รูดซิปอย่างนี้ นี่รูดซิป แข็งแรงแน่นหนาดีค่ะลูกค้า รูดซิปรูดซิป นี่ อันนี้ก็ ด้วยความที่มันเป็นโครงในตัวมันก็จะแบบว่าอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องแบบว่าหมายเขย่าได้เลย แล้วมันก็จะดีดเข้าตัวของมันเองได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูขนาดค่ะ อันนี้ก็คือถ้าเราไม่ใช้มุ้งเนี่ยเราสามารถพับแล้วก็เก็บไว้ในกระเป๋าตรงโน้นได้นะคะเดี๋ยวมาวัดดูขนาดนะคะ หน้ากว้างนะคะ ความกว้าง แม่จับหน่อย ความกว้างจะอยู่ที่210 ถึง 223 เซนติเมตรนะคะ หรือว่า2เมตร 2 เมตรกว่านะคะลูกค้า ดูพื้นสิ อยู่กว้างมาก2 เมตร 2 เมตร 10นะคะลูกค้า กว้างมากค่ะ2 เมตร 10คูณ2 เมตร 10นะคะ สูงวัดจากพื้นจนถึงโครงด้านบนนะคะ ก็คือสูงกว่าตัวแม่ค้าสูง175ค่ะ คือสูงกว่าตัวแม่ค้าเลยนะคะ180ค่ะไม่ใช่175 180นะคะ สูง180กว้าง210คูณ210สูง180นะคะใช้กับแอร์ตัว 9,000 BTU ค่ะจะเย็นฉ่ำมาก นี่คือแบบที่ใช้กับแอร์นะคะอย่างนี้ใช้กับแอร์ก็จะเราก็จะหันฝั่งแบบนี้ ถ้าลูกค้าจะนำไปใช้อย่างเช่นว่า ใช้ในพื้นที่โล่ง ใช้ ในกรณีที่ใช้ในโรงขายผลไม้ แล้วทีนี้ เราอาจจะแบบว่าคือไม่อยากใช้แอร์นะคะ แนะนำ พลิกกลับค่ะ พลิกกลับเอาฝั่งนี้เป็นพื้น เอามุ้งขึ้นข้างบน ตรงช่องแอร์เอาหนังยางมัดเอาไว้ก็ได้ หรือว่าเอาเชือกผูกไว้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะใช้แบบไม่ใช้แอร์ก็ได้แบบนี้นะคะ ข้างบนนี้ก็จะโล่งสบาย ผู้ป่วยสามารถ ใช้กับผู้ป่วยได้นะคะ ให้ผู้ป่วยทำให้ผู้ป่วยเป็นห้องของผู้ป่วยให้ผู้ป่วยอยู่ได้นะคะ ลูกค้า เพราะว่ามันเดินเข้าไปนี่ก็คือแบบถ้าเปิดแอร์นี่ก็คือแบบนี่เลยค่ะ มันจะโปร่งมากเลยค่ะ แล้วเหมือนกันคือมันใช้ได้ทั้งสองด้านนะคะ ก็คือใช้กับแอร์ก็จะเอาด้านที่เป็นผ้ามุ้งเนี่ยลงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เป็นด้านบน แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้กับพัดลมนะคะ หรือว่าใช้ในแบบว่าผู้ป่วยที่แบบว่าทำห้องให้ผู้ป่วยแล้วแบบไม่อยากใช้แอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาฝั่งเนี้ยค่ะ ลงนึกภาพออกไหมคะ แล้วก็เอาฝั่งเป็นผ้ามุ้งเนี่ยขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงช่องแอร์เราก็ปิดเอาไว้ 2 in 1 เลยค่ะลูกค้า คุ้มมาก สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ทักเข้ามาใน inbox นะคะลูกค้า หรือว่า สั่งใน Lazada ก็ได้ ช่องใส่แอร์ จะเอาซ้าย ขวา บนได้แจ้งได้นะคะรบกวนแจ้งก่อน ราคาให้ทักแชทเข้าไปถามใน inbox นะคะ นี่ เวลาออกไปนอกพื้นที่อะค่ะ ลูกค้าถ้าแบบว่าเราไม่อยากใช้แอร์อะไรอย่างเงี้ย เราอยากแบบไปนอนดูดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอนดูดาวแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาไปได้นะคะ ลูกค้าแล้วก็เอาฝั่งที่เป็นพื้นมุ้งเนี่ยขึ้น แล้วก็ฝั่งเนี้ยเป็นพื้น เพราะว่าตัวเต็นท์ของเราจะมีตัวยึดกับพื้นดินนะคะ เห็นตัวนี้ไหม แล้วเขาก็จะมีแถมตัวนี้มาให้ด้วยนะคะ KJ ปรับปรุงใหม่นะคะ พยายามปรับปรุงสินค้าให้มันดีกว่า เรื่อยๆนะคะ ลูกค้าเพื่อตอบโจทย์ลูกค้านะคะนี่เราก็จะมีสมอให้นะคะ ยึดกับพื้นดิน ในกรณีที่ลูกค้าจะแบบว่าเอาไป นอนแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วกับแบบว่า คือ นอนตักน้ำค้าง <laughs> นอนรับลมอะไรอย่างเงี้ย ได้นะคะ เป็นอีกแนวทางหนึ่ง
เดี๋ยวก็จะมีถ่ายไว้ให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรีวิวแบบสั้นๆของเรานะคะ คลิปนี้ก็จะ ปักหมุดไว้ให้ลูกค้าดู นะคะ กว้างใหญ่มาก สวัสดีค่ะ